โอเค สวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Gaming นะครับ ก็ วันนี้ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า The Cursed Office A N S C P ทะเลนะครับ ก็เป็นเกมแนวผจญภัยนะครับ แบบนั้น อธิบายจะพูดไม่ได้ เป็นเกมแนวเอาผจญภัยนะครับ ก็ ซึ่งว่าเกมนี้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ พวกคุณจะอาจจะไม่เคยเล่นกันเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่นกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องปรับ setting ก่อนนะครับ อ่ะ อักษรหลัง โอเค นี่เราให้เต็มน้อย โอเค งั้นก็ เอาแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวดังเกิน โอเค let's do it ได้โอเค โอเค คีย์เหรอ ตอนนี้มาอยู่ห้อง และส่วนตนส่วนตัวที่ถือนะครับ คือปืนนะครับ เอาไว้เพื่อยิงเงานะครับ เพราะมันเป็นสำคัญ เกมดีนะครับ ยิงได้ครั้งเดียวก็พอแล้ว ถ้ายิงตัวนั้นนะครับ มันอาจจะเอาไว้เพื่อยิงไว้นะครับ ยิงไว้นะครับ เอาไว้เพื่อศัตรู ศัตรูกดหมายครับ ไปต้องมา ระวังอย่าไปโดนตัวดีกว่าครับเห็นแล้ว เสียงเท่าไหร่ไม่มี อืม <laughs> เตะโต๊ะได้เฉย เดี๋ยวลองดูสำรวจในนี้นะครับ ไม่มี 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 คือว่าผมต้องถือปืนเอาไว้นะครับ เพราะมันออโต้เองนะครับ ตอนเวลาระหว่างเข้าเกมนะครับ เอ ไม่มีใช่ไหม ขออีกอย่างนะครับว่าไม่สามารถกดชิปได้นะครับ ไม่สามารถกดชิปได้นะครับ ก็อาจจะเสียดายอยู่เนาะ อันนี้เรามาผ่านไหนอะ เสียงหายใจ แต่จะอ่านยังไงอะ กดกดคลิกซ้ายนะครับ เพื่อยิง แต่ไม่มีการรีรีกระตุกไอ้รีกระสุนนะครับ What that อันนี้เป็นไม่สามารถรีกระสุนนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยมันเป็นที่มันบอกไว้อยู่นะครับ
Okay.
อืมอยู่ไหมลองหาอะไรอะกด E ไม่ได้ด้วย เราจะกดหมอกไงอะไปไม่ได้ โอเค เก็บคีย์ใช่ไหม มันต้องหาคีย์อะไม่อยู่ อ่า อยู่ไม่เอ่ย ไม่อยู่ใช่ไหม อันนั้นไม่ใช่ครับ มันเป็นควันเฉยๆถ้าได้ยินเสียงตัวนั้นมานะครับ ก็ยิงตัวเงาไปเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เงา โทษโทษโทษ ตัวตัวนั้นนะครับ อยู่ไหนอะกดไฟฉายไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราต้องหาชิ้นส่วน อันนั้นให้เจอ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผ่านมาแล้วแต่แหลกอยู่อะเราต้องหาชิ้นส่วนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เจอเจอแล้ว ขโมยยูคีแล้วก็ออกอีก โอเค โอเค อ่าไม่ใช่ โอเค เก็บครบหมดละ ออกไงอะนี่แหละ นี่เหลือทางออก อืม โอเค โอเค อืมติด มีชั้นใต้ที่สอง No bitch No อืมทำอะไรไม่ได้ ยังไงต่อโอ้ โอ้ ไปไกลซะ อืม อันนี้ก็โดด ป๊บป๊บ โอเคแล้วข้างล่างมีอะไร อ๋อไม่มี อู้ อู้ อีกห้าเปอร์เซ็นต์อือหือ เดี๋ยวที่ หมดแซ่ อ้าว ว่าไง <laughs> นั่นมันตัว หัวหัวโทรศัพท์ โอ้มาอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้ โอ้ย เออช่างเถอะครับ โอ้ย อ้าวคุณตายอ้าวรีใหม่ อยู่ดีๆเจอ โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวมาสิ <laughs> เฮ้ย นี่นะที่ผมยิงเอาไว้นะโอ้โห โอเคโอเค โอเคโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหสามตัวสี่ตัวโอ้โห โอ้ ห่ามไกล นี่นะที่ที่เราไม่เห็น เก็บไว้อู้ อ้าว ยินดีด้วยคุณได้จัด จัดมันเข้าทางออก อ๋อ คือสรุป ก็ น่าจะ อ๋อสรุปว่า มันมีเรื่องราวอาจจะน้อยก็ <laughs> ก็เนาะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อ